ใช่ไหม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพี่เหยียบไปนี้
จะนั่งโพล่งกันนะ
จี
ชนะแน่
จากในรถนี่แหละจากในรถนี่แหละนะ
เราไม่พูดเสียงดังเราจะรายงานนะลูก
ก็ เดี๋ยว
อ่ะเอาขาลง
เปิดจิตกว้างๆออกไปนะเมื่อกี้นาคามาแล้วนะเหล่านาคาตรงบึงข้างๆนี่แหละนะ มาแล้วแล้วก็ เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายนะที่นี่นะ แล้วก็กระจายจิตออกไปเรื่อยๆกว้างๆนะโพล่งออกไป นะ คือต้องสอนโดยอานุภาพนี่แหละนะ ถ้า ไม่ ได้รับความสว่างไสวเนี่ยเขาก็นึกไม่ออกว่าออกไงนะ แล้วก็คลายๆออกไปให้เขานะ คลายออกจากกายจากจิตนะความเป็นที่เกาะกลุ่มกายเกาะกลุ่มจิตทั้งหลาย ทั้งหมดนะเราก็ต้องแบบไม่มีความหมายอะไรไปเลยกับธาตุกับขันธ์กับทุกสรรพสิ่งนะแบบพร้อมกันทีเดียว นะไม่ต้องไป นั่งพิจารณาก่อนอะไร ก่อนอะไรไม่ต้องนะให้แบบไม่ไปเลยเด็ดขาด รวดเดียวนะมันจะเป็นอานุภาพความสมุจเฉท นะไม่มีเยื่อใยที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังสารวัฏ ทั้งหมดเนี่ยสังสารวัฏก็คือทั้งหมดทั้งของข้างนอกข้างใน นะไม่ว่าจะเป็นกายเป็นจิตหรือไม่ว่าจะเป็นสรรพสิ่งอื่นทั้งหลายเนี่ย
พัดลมมีไฟ
ก็คือทั้งหมด
จี
ทั้งหมดเลยนะ ให้ไปกว้างๆไร้ขอบเขตออกไป กระจายออกไปเรื่อยๆนะทิ้งไปเลย
พัดลมมีไฟ
คลายทิ้งไปนะ อย่าให้มันมีตัวตั้งเอาซ้อนอยู่ในการโพล่ง อย่าให้มีความเห็นความหมายในการโพล่งออกไปนะ แบบไม่กับไม่ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆนะกระจายออกนะ จะสัมผัสแบบไหนก็ตามแบบทิพย์แบบหยาบนะจะเห็นภาคส่วนอื่นอะไรก็ตาม ก็แบบไม่ไปเลยดับให้เขานะเดี๋ยวเขาจะดับตามเองนะ เรียกว่าสอนโดยอานุภาพนะโดย นิโรธนิพพานนะไม่งั้นก็จะดับไม่เป็นจบไม่เป็น นะไปตั้งตัวทำเอาปฏิบัติเอากันอยู่ แล้วก็หาพยายามจะเทียบเคียงสภาวะทั้งหลายเหมือนนิพพานไหมเหมือนใช่นิโรธไหมเนี่ยแสวงหา นั่นแหละเรียกว่าตัณหามันขับเคี่ยว ในการแสวงในการหา ในการที่จะคอย
ดีแล้วพอดีเลยเนาะเล่น
อยู่กับสภาวะไหนที่มันใช่ นะหาสิ่งที่มันรับรองตัวเองว่านิพพานนิโรธแล้วหลุดแล้วซึ่งไม่มีมันไม่มีนะ
หนูชอบอันนี้
นั่นคือเราก็ให้ไปเรื่อยๆให้ไปนะกระจายออกกว้างๆออกไปเรื่อยๆนะแล้วก็ทิ้งไป
มาตรงนี้ลูก
เรื่อยๆนะกระจายออกนะไม่ต้องคิดว่าอยู่ในรถมันอึดอัดมันขอบเขตอะไรอ่ะไม่มี นะไม่มีความหมายกับมันมันก็ทะลุออกไปเองนะกว้างๆออกไปเรื่อยๆแบบไม่กับไม่ไปนะ ให้ไปทิ้งไปกระจายให้ไปทิ้งไปนะ
เอาน้ำให้กินไหมเนี่ย
เหล่านาคาผู้บำเพ็ญทั้งหลายเนี่ยที่อยู่กับการทรง ในสภาวะในเอกสภาวะทั้งหลายนี่เขาก็ ยากหน่อยนะเพราะว่า มันเป็นวิบากกรรมกับตัวรู้กับมโนธาตุของตัวเองนะ มันก็เลยติด อยู่โยงนะ ดำริจิตขึ้นมาทีไรก็อยู่กับเอกสภาวะนั้น ตลอดเวลานะเกิดความวังเวงในสภาวะทั้งหลายเพราะสภาวะทั้งหลายเนี่ย มันเหมือนผีอ่ะผีหลอกนะ มันเป็นสภาวะที่มันจับไม่ได้จริง จับไม่มั่นคันไม่ตาย ดิ้นรนนะก็ต้องฝึก พลังตบะพลังฌานที่จะกดข่มไปเรื่อยๆ นะวังเวงหวาดกลัว นะเพราะการทรงนี่แหละ นะปล่อยไม่เป็นคลายไม่เป็นเพราะกลัว กลัวจะสูญเสียในสิ่งที่มัน ไม่ใช่ตัวเองอยู่แล้วนะมันก็เลยนั่นแหละ หันไปทางไหนก็หวาดผวาหมดนะ แล้วก็ให้ไปคลายให้ไปนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนาคาที่บำเพ็ญมาอย่างยาวนานขนาดไหนก็ตามนะก็ยังติดอยู่ในสภาวะออกไม่ได้ อึดอัดขัดเคืองในตัวมันเองอยู่เรื่อยๆเลยเพราะว่ามันอยู่ในความคับแคบ แห่งจิตนะในความเป็นจิตทั้งหลายนะในเอกสภาวะทั้งหลาย นะครับนะแล้วก็ให้ไปเรื่อยๆกระจายทิ้งไป แบบไม่กับไม่ไปเรื่อยๆนะ เราไม่ต้องสนใจฝนตกเหรออยู่ในรถก็ได้นะ แบบรถ อยู่ในรถก็ไม่มีรถนะเป็นขอบเขต นะแบบไม่ไปนะอย่าให้มันอยู่กับอายตนะตรงไหน ไม่ต้องให้อยู่กับสภาวะไหนมันก็กว้างขวางออกไปไร้ขอบเขตออกไป นะมันจะทะลุออกไปนอกรถเลยออกไปนอกวัดเลยนะ ลงไปในเมืองบาดาลทั้งหลายนาคานะ ที่ไหนมีแหล่งน้ำใหญ่ๆนาคานั่นแหละนะให้ไป เรื่อยๆกระจายทิ้งไป แบบไม่กับไม่ไปเรื่อยๆนั่นแหละคือความสว่างไสวนะไม่ต้องอยู่กับตัวเอง มันหมดยุคสมัยแล้วของการบำเพ็ญเอาทำเอา นะเพราะว่าใช้กรรมกันมาเยอะนะพอละนะ มันจะต้องสว่างไสวไปด้วยกันนะ ไม่ใช่สว่างไสวอยู่คนเดียวฝ่ายเดียวก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้นะ ก็ต้องกว้างขวางไร้ขอบเขตออกไปร่วมกันทั้งหมดนะ เอาตัวรอดมันหมดยุคสมัยของการเอาตัวรอดแล้วจบดับเฉพาะตัวนี่ ไม่ใช่ละนะก็ให้ไปเรื่อยๆกระจายทิ้งไป แบบไม่กับไม่ไปเรื่อยๆให้ไป
มือเปื้อนป่ะ มือเปื้อนไหม มือเปื้อนไหม โอเคงั้นรอก่อนนะนั่งนิ่งๆก่อนนะ
เมื่อไหร่จะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันหก
ได้ลง
ไม่เปื้อนนะ
อันนี้ฟังหน่อย
ไม่
อันนี้ฟังหน่อย
ไม่ได้
อันนี้
กลัวหนาว ใจเย็น
อนุภาพเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ ล้างไปนะในทุก ชั้นภูมินะ ชั้นภูมิก็เป็นคลื่นย่านความถี่ของแต่ละ หมู่เหล่านะ คลื่นความถี่จิตนะไม่เท่ากัน แต่อนุภาพนี้ไปหมดนะมันไม่ใช่แค่ ชั้นภูมินะแต่ว่ามันจะไปสู่ โลกธาตุอื่นด้วยนะมันโปรดหมดเลยพร้อมกันเลยนะ มันจะไม่ได้อยู่แค่31ภพภูมินะครับ แล้วเราก็ให้ไปเรื่อยๆกระจายทิ้งไป แบบไหม้กับไหม้ไปเรื่อยๆ นะให้มัน ไม่อยู่กับอะไรเลยนะ เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่มีตัวเราก็ไปทำกระทำอะไร นั่นแหละ ให้ไปทิ้งไปให้ไปทิ้งไป ไม่ต้องคาดหวังตั้งเอากับผล ไม่ต้องคาดหวังตั้งเอากับ สภาวะทั้งหลายจะหลุดไม่หลุดปล่อยเลยนะไม่มีอะไรหลุดจากอะไรอยู่แล้ว ไม่มีอะไรติด กับอะไรตั้งแต่ทีแรกด้วยนะให้ไปเรื่อยๆ กระจายทิ้งไปนะครับให้ไปเรื่อยๆแบบไม่กับไม่ไป
เขาเล่น
นะสอนโดยอานุภาพเลย นะไม่ต้อง พูดเยอะแล้วนะให้ดูด้วย สอนปากเปล่าอย่างเดียวไม่มีอานุภาพ ให้สัมผัสได้เขาก็ไม่น้อม นะกระจายออกไปเรื่อยๆ
别。
การทำนุบำรุงศาสนานะการส่งเสริมสนับสนุนพระศาสนาการรักษาพระศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่การ ดูแลคัมภีร์ อะไรนะสมมุติบัญญัติที่กลายเป็น อักขระจารึกทั้งหลาย นะหรือวิธีการปฏิบัติที่สืบต่อกันมาแต่ว่าก็ไม่ได้ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เนื้อหาพระศาสนา เนื้อหาพระศาสนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับ กระดาษหน้าใดหน้าหนึ่งนะหรือคำใดคำหนึ่ง มันก็ เป็นสิ่งที่ ไม่มีความหมายอยู่แล้วทั้งหมดนะ สมมติบัญญัติทั้งหลายนะใน ตำรับตำรานะในคัมภีร์ทั้งหลายเนี่ยนะ ที่ จารึกกันมาถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มันก็เป็นสมมุตินะถ้าเราเข้าไปตีความ หลงเข้าไปตีความหลงเข้าไปศึกษา มันก็จะกลายเป็นทิฏฐินะบน สมมุติอุปโลกนะไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรมที่แท้จริง นะยังไงก็รักษาไปอย่างเงี้ยก็ได้แต่รักษาอุปทานของตัวเองที่มีต่อศาสนา รักษา สิ่งที่ให้ผู้คนมาหลงยึดหลงติดหลงศรัทธา นะมันไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรมที่แท้จริง นะจะรักษาศาสนาจริงไม่ต้องรักษาอะไรหรอกก็คือแบบไม่ไปเลยไม่มีความหมายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะตรงต่อเนื้อหาสัจธรรมนะเป็นอนุภาพล้วนๆไปโดยตรงนะโดยที่ไม่ต้องไปรักษาอะไร อันนี้แหละ นี่คือเนื้อหาสัจธรรมที่ถ่ายทอด โดยอนุภาพเลยนะ สู่สังสารวัฏโดยตรง นะมันไม่ต้องใช้คำพูด ไม่ต้องใช้ สื่ออะไรที่มันพาให้เยินเย้อยืดเยื้อ ในการใช้ปัญญาในการใช้ทิฏฐิในการศึกษาเล่าเรียนอะไร นะพลุงพลังไปเรื่อยนะ นั่นแหละให้อนุภาพเป็นล้วนๆไปเป็นพื้นฐานไป นะผู้โปรดทั้งหลายที่มีบารมีในการใช้สมมุตินะใช้สื่อ ในการรองรับเขาก็จะทำหน้าที่ไปเองนะ แต่ส่วนที่ไม่ได้มีบารมีรองรับอะไรในการถ่ายทอดเนี่ยก็ใช้อนุภาพไป เป็นสื่อไปนะแล้วก็ กระจายอนุภาพออกไปเรื่อยๆนะเป็นตัวแทน นะขององค์คุณของบารมีของอนุภาพทั้งหลายนะไปเชื่อมโยงไปสู่สังสารวัฏในภาคส่วนต่างๆนะใช้ธาตุขันธ์ กายใจที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นภูมิไหนก็ตามเป็นภูมิมนุษย์ก็ตาม นาคาก็ตามผู้บำเพ็ญก็ตามนะหรือสีดาบสทั้งหลาย นะที่อยู่ใน รูปแบบของ พระสงฆ์นะในทิพย์ก็ตามในหยาบก็ตามนะใช้เป็นสื่อในการโปรดสัตว์ไป โดยที่ไม่ต้อง ไปอุปโลกขึ้นมาใหม่แบบไหน นะใช้สิ่งเหล่านั้นที่มีอยู่เป็นอยู่ดำเนินอยู่ไป นะแล้วก็ เป็นอนุภาพล้วนๆไปนะเป็นเบื้องหลังนะแบบไร้ร่องรอยไปเรื่อยๆนะให้ไปทิ้งไปให้ไปทิ้งไปอยู่แค่นี้แหละนะให้ไปเรื่อยๆใจทิ้งไป กิจกรรมทั้งหลายที่เยินเยอะเกี่ยวกับศาสนารายละเอียดอะไรที่มันพาวกวนก็เลิกเลิกไปเลย นะเลิกเลิกไป
วงเล็บ
นะไม่ต้องไปส่งเสริมอะไร
เยี่ยม
นะให้ไปเรื่อยๆ ให้ไปทิ้งไป
ไม่ไปทิ้งไป อยากเข้าไปอยากไปด้วย
เอาพี่ไปอีก เอาน้องก่อนน้องก่อน เอาพี่ไปก่อนเอาพี่ไปก่อน
อยากไปฟังหน่อย
อย่าลังเลอย่าลังเลอย่าลังเลนะการที่จะไม่นะ มัวแต่มีความเห็นความหมายอยู่ก็ติดในตัวเอง นะ ติดในตัวเองก็ลังเลยิ่งหวั่นไหวยิ่งลังเลไปเรื่อยๆ มันสะท้อนนะมันกรรมสะท้อนกับแต่การยึดติดในสิ่งที่มันอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแหละนะสะท้อนกับเป็นความหวั่นไหวเป็นความหวาดกลัว นะคือแบบไม่ไปเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรจะยึดอะไร เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้สิ่งยึดติดอยู่แล้วทั้งหมดนะแบบไม่ไป เรื่อยๆนะให้ไปทิ้งไปให้ไปทิ้งไป นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตัวเองไม่มีอยู่แล้วล่ะนะ มีตัวเองซ้อนทำเมื่อไหร่ก็ วิบากเมื่อนั้นแหละ เป็นกรรมเมื่อนั้นแหละนะ แล้วก็ยังอยู่ต้องอยู่แบบวังเวงไปเรื่อยๆต้องแบบไหม้ไปเลยสมุจเฉทไปเลย นะไม่ต้องห่วงตัวตนทั้งหลายนะ เป็นมาเป็นไปเท่าไหร่ นะลึกได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูว่ามันวังเวงแค่ไหน นะปล่อยไปเลยแบบไหม้ไปเลย นั่นแหละ เมื่อจ้าออกไปเองจ้าไปเรื่อยๆจ้าไปแบบไม่เลยไม่มีความหมายอะไรในการจ้า ไม่ต้องเพื่ออะไรในการจ้านะสว่างไปแบบให้ทิ้งไป รู้จักสละหน่อยนะ เกี่ยวพันกับศาสนาไม่รู้จักสละก็แย่แล้วนะ ให้ไปเรื่อยๆทิ้งไป กระจายไปเรื่อยนั่นแหละมันจะออกจากความอึดอัดขัดเคืองไปเอง นะไม่ต้องมีอะไรทรงอะไรไม่ต้องมีอะไรรักษาอะไร นะศาสนาไม่ได้เป็นภาระใคร นะแต่ศาสนาเนี่ยนะมีเอาไว้เพื่อ ปลดล็อกให้นะ ปลด ล็อกให้ออกจากพันธนาการแห่งกายแห่งจิต แห่งมายาโมหะทั้งหลายนะที่ซ้อนทำอยู่ นั่นแหละคือเนื้อหาที่แท้จริงของศาสนา ไม่ใช่ไปนั่งมัวแต่สมมุติ รักษาสมมุติรักษาอุปโลกรักษา จริตจารีตประเพณีวิถีวิธีการอยู่นี่มันก็ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เนื้อหานะ นั่นแหละ พอสร้างกันมาเยอะๆก็หลงนะ หลงยึดหลงติดไปเรื่อยๆไม่รู้จะอะไรละ ไม่รู้จะอยู่ยังไงก็หาอยู่หายึดไป นะรูปแบบต่างๆรูปแบบของ สิ่งก่อสร้างทั้งหลายในศาสนาก็ยึดไปนะ มันก็ไม่ใช่เนื้อหานะ มันต้องแบบไหม้ไปด้วย นะ นั่นแหละก็จะเป็นการโปรดที่แท้จริงเป็นการพา จบพาดับนะกับพุทธสาวกทั้งหลายพุทธสาวิกาทั้งหลายนะ ไม่ใช่รอเลี้ยงอุปทานไปเรื่อยรอเลี้ยงศรัทธาไปเรื่อย รออะไร นะองค์พุทธะไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยก็ต้องแบบไหม้ไปเลยตรงต่อท่านไปเลย นะให้ไปเรื่อยๆ
มันมี ไม่เคยที่
โอเคนะอ่ะมานะเอากรรมใดๆก็ตามนะของหมู่เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายนะฤาษีดาบสทั้งหลายเหล่านาคา นะเมืองบาดาลทั้งหมดทั้งสิ้นนะเหล่า นักบวชนักพรตทั้งหลายนะที่ อยู่ในพระศาสนานะแต่ว่ายังไม่ตรงต่อเนื้อหาที่แท้จริง นะเหล่า พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนะที่มรณภาพไปนะยังติดในหนี้เวรหนี้กรรมกับพระศาสนาทั้งหลายนะในการส่งเสริมสนับสนุนสิ่งต่างๆที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมที่แท้จริง นะก่อให้เกิดความหลงยึดหลงติดนะใน รูปแบบของวัดวาอารามก็ตามนะหรือว่าคัมภีร์นะการรจนาธรรมทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือวิธีการในการปฏิบัติ วิธีการนะในการ ทำเอาตั้งเอา ในธรรมทั้งหลายในบุญทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะสิ่งต่างๆทั้งหลายนะที่ก่อให้เกิดเป็นจริตจารีตประเพณีในพระศาสนาทั้งหลายนะจนพาให้ผู้คนทั้งหลายหลงยึดหลงติดอยู่ในความดี ที่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เคยบำเพ็ญเคยตั้งเอามาทั้งหมดทั้งสิ้นนะกับ ศีลสมาธิปัญญานะสติ ตบะฌานญาณอะไรก็ตามนะที่ พากันหลงยึดหลงติดว่าจะพาสู่ความพ้นทุกข์ ทั้งหมดทั้งสิ้นซึ่งไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรม หรือกรรมใดๆก็ตามนะที่เคย เผยแพร่นะในเนื้อหาที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม นะใช้แง่มุมทิฏฐิแห่งตนในการถ่ายทอด ธรรมทั้งหลายนะจนก่อให้เกิดความวกวนสารวนเป็นภาระ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะในการต้องศึกษาหาความรู้นะในการปฏิบัติเอาทำเอานะ หลงหมกมุ่นในการหลุดพ้นทั้งหลายนะ จนความหลงซ้อนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะกรรมใดๆก็ตามนะของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไม่ตรงต่อพระธรรม ตลอดจนถึงศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนะที่พ่วงพันกันมา ในทุกยุคทุกสมัยนะ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะไม่ว่าจะเป็นทิพย์เป็นหยาบก็ตามในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
สี่
อโหส
โหิสี่
อโหส
โหิสี่
โส โสโสโส โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไป เขาชีจันทร์กันต่อนะครับนะ
ยับยับเดี๋ยวก่อน